คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากโตโยต้าครับคุณผู้ชมครับโตโยต้านะครับได้เดินหน้ายกระดับชุมชนแสมผู้ครับเทศบาลตำบลปากน้ำประแสที่จังหวัดระยองครับเป็นชุมชนต้นแบบแห่งแรกในโครงการโตโยต้า หกสิบ ปี หกสิบ ชุมชนสิ่งแวดล้อมยั่งยืนครับ นายสุรภูมิอุดมวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับจังหวัดระยองเทศบาลตำบลปากน้ำประแสและสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเปิดโครงการโตโยต้า หกสิบ ปี หกสิบ ชุมชนสิ่งแวดล้อมยั่งยืนพร้อมแนะนำชุมชนแสมผู้ที่ได้รับการพัฒนาเป็นชุมชนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมแห่งแรกเพื่อส่งต่อองค์ความรู้แก่ชุมชนอื่นๆเพื่อสร้างสังคมแห่งความเป็นกลางทางคาร์บอนทั่วประเทศ โตโยต้ายังได้มอบสิ่งอำนวยความสะดวกและร่วมปรับปรุงพื้นที่อาทิจักรยานไฟฟ้า สิบ คันติดตั้งสถานีชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ สอง จุดที่อนุสรณ์เรือรบประแสและหน้าทางเข้าทุ่งโปร่งทองส่งมอบต้นกล้าชายเลน หกพัน ต้นและตั้งจุดคัดแยกขยะรีไซเคิล สี่ จุดตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ
เราก็คาดหวังนะคะว่ากิจกรรมนี้ค่ะจะทำจะให้เป็นให้ความรู้นะคะกับผู้คนที่มาเยี่ยมเยียนนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในแถวๆนี้นะคะแล้วก็นักเรียนนักศึกษาต่างๆนะคะเราก็ warm welcome ค่ะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะมีสร้างจิตสำนึกนะคะเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้ตัวนี้ค่ะไปปรับใช้กับชีวิตในครอบครัวของตัวเองนะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการโตโยต้า หกสิบ ปี หกสิบ ชุมชนสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยังมีแผนขยายชุมชนต้นแบบอีก สาม แห่งและจะขยายให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคจนครบ หกสิบ แห่งตามเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ